ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา ต่อกันในเรื่องของ Batch นะครับ คลิปที่แล้วเราได้ใช้ Batch นะครับในการตกแต่ง ภาพนะครับ แล้วก็ในการแก้ไข Resize ภาพนะครับ ปรับ filter ปรับ ตัว Crop มีตัว Frame มีสติกเกอร์นะครับ คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาใช้ Batch นะครับ ในการทำ Resize นะครับ แล้วก็การเปลี่ยน ประเภทไฟล์ เช่น พี เอ็น จี เป็น JPEG JPEG เป็น พี เอ็น จี อะไรประมาณนี้ แล้วก็การ rename นะฮะ ขั้นแรกเราก็เลือกไฟล์เข้ามาใส่ใน Batch ก่อนนะครับ สมมุติว่าเรามีสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งนะฮะ สินค้าชิ้นนี้มันต้องใช้รูปหลายรูป ในการที่จะนำเสนอเพื่อให้ดึงดูดความสนใจของลูกค้านะครับ เราก็จะมาแก้ไขนะฮะ ให้สินค้าเนี่ยมี ลักษณะรูปภาพที่ ไซส์เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี format เดียวกันนะครับ ขั้นแรกเราก็ จะมาปรับในเรื่องของ ขนาดก่อนนะฮะ เอ่อเราก็จะ crop นะครับ ตรงนี้ ห้าร้อย นะฮะ ด้านบนด้านล่าง ด้านบนตัดไป เจ็ดร้อย พิกเซลนะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะ รูปสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะตัดเพื่อที่จะรูปจะได้โฟกัสอยู่ที่ตัวสินค้าตรงนี้นะครับ ฮะอันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ปรับทุกด้านเลยนะครับ ด้านซ้ายตัดออก ห้าร้อย ด้านบนตัดออก เจ็ดร้อย ด้านขวาตัดออก สี่ร้อย นะครับ ด้านล่างตัดออก เจ็ดร้อย พิกเซลนะครับ ก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ Resize นะครับ ซึ่งรูปสินค้าส่วนใหญ่เนี่ย เเราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะครับ ใช้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะฮะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราบางคนก็อาจจะเพิ่มอะไรเงี้ยนะฮะ เพิ่มสติกเกอร์เข้าไป นะครับ สติกเกอร์เพิ่มเพิ่ม รายละเอียดต่างๆก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าขั้นแรกเราจะปรับขนาดก่อนนะครับ เมื่อเราดูว่าโอเคเรียบร้อยเราก็กด ที่ Save นะฮะ Subfolder ก็จะสร้าง Subfolder ขึ้นมาชื่อว่า Output นะครับ คลิกที่โอเคนะฮะ ในตัวโฟลเดอร์ของเราก็จะมีโฟลเดอร์ Output ขึ้นมานะครับ มี Output ขึ้นมาเข้ามาที่ Viewer นะ เข้ามาที่ Output ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นรูปที่เราแก้ไขได้แล้ว สามรูปคราวนี้ เราอยากจะ เปลี่ยน format นะครับ ตามที่เว็บไซต์เขาระบุเช่นเขาบอกว่าอาจจะต้องเป็น JPEG หรือเป็น พี เอ็น จี อะไรประมาณนี้นะเราก็สามารถทำได้ เราก็ใช้เมาส์ลากนะคะคลิกขวา Change Format นะครับ ก็จะสมมติผมต้องการจะเปลี่ยนเป็น JPEG เพราะว่า พี เอ็น จี จะมีขนาดใหญ่ ผมจะเปลี่ยนเป็น JPEG แล้วก็คลิกที่ JPEG ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เราต้องการที่จะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยนะครับ เอ่อเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นชื่อร้านของเราละกัน ชื่อไฟล์สมมุติอาจจะเป็นชื่อเป็นชื่อสินค้าก็ได้ อาจจะเป็นชื่อว่า amulet นะครับ amulet ละกันอ่ะ sequence นะฮะก็จะเริ่มแต่ ศูนย์ หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ชื่อไฟล์ก็จะเป็น amulet ตามด้วย sequence นะครับ number ก็จะ มี สอง หลักนะครับ ตัวอย่างเช่น ชื่อไฟล์ใหม่ก็จะเป็น amulet ศูนย์ หนึ่ง dot jpeg นะครับ format ก็จะเป็น JPEG คลิกที่โอเคปุ๊บ ก็จะได้ไฟล์ใหม่นะฮะเราก็ close ไป เราก็มาดูที่ตัว โฟลเดอร์ของเรานะครับ โฟลเดอร์นะฮะ พุทตัวนี้นะครับ ก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะฮะ amulet ศูนย์ หนึ่ง amulet ศูนย์ สอง amulet ศูนย์ สาม นะครับ อันนี้คือเป็นไฟล์ ไฟล์เดิม ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไฟล์ใหม่จะอยู่ในโฟลเดอร์ output อันนี้คือ batch ครั้งแรก batch ครั้งแรกนี่จะแก้ไข ขนาดไฟล์แล้วก็การ crop นะฮะ batch ครั้งแรก batch ครั้งที่สองก็จะทำการเปลี่ยน format จาก พี เอ็น จี เป็น เจ พี จี เนี่ยนะฮะไซส์สามร้อยยี่สิบสอง ครั้งแรกนี่จะเป็น เจ พี จี เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนชื่อ แล้วประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าอยากทำลายน้ำด้วยพี่ ลายน้ำใช่ไหมครับ ลายน้ำมันก็ คือ เราก็สามารถทำได้นะฮะ ถ้าเราต้องการจะทำลายน้ำทั้งสามรูปนะ ผมเราจะลองมาลองมาที่ batch นะครับ ผมไม่เอาเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ ผมเอาที่ตัดแล้วนะ ที่ตัดแล้ว Amulet นะครับ กด Control ค้างนะ กด Control ค้างนะครับ ลากมา เราก็มาทำกันเพิ่ม Insert มาที่ Insert แล้วก็เพิ่ม Text เข้าไปนะครับ เพิ่ม Text เข้าไป สมมุติว่าเราจะต้องการเพิ่ม Text นะฮะ อันนี้เรา Resize เอาออกก่อนนะครับ เอา Resize ออกก่อน เอา Crop ออกก่อน เราก็มาเพิ่ม text <coughs> เราจะทำลายน้ำใช่ไหมฮะ สมมุติเราจะเอาลายน้ำวางไว้ตรงมุมนี้นะครับ เราจะเขียนว่าชื่อร้านเรานะฮะ สมมุติเราก็ใส่ชื่อร้านเรา S S O P นะครับ เราก็เลือกฟอนต์ ฟอนต์ก็ใช้เป็นเอาบางๆหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวขนาดนะครับ แล้วก็สีนะฮะ ขีดที่ที่ solid color นะครับ ใช้เป็นสีขาวสีดำแล้วกัน ลายน้ำเอาแบบเข้มๆเลย เป็นสีดำนะครับ เอ่อ เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ลายน้ำ แล้วก็ถ้าเราต้องการให้เจือจางนะครับ บางๆให้เห็นให้เห็นรูปด้านหลังก็มาที่ opacity นะครับ เห็นรูปด้านหลังประมาณครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ อย่างนี้นะฮะ สมมุติถ้าโอเคแล้วเราก็เซฟนะครับ เลือกโฟลเดอร์เป็น output นะครับ แล้วก็ watermark ด้วยนะครับ Watermark นะครับ เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะครับ คลิกที่โอเคนะครับ แล้วก็มาที่ตัวโฟลเดอร์ใหม่ตัวนี้นะครับ มาที่ view ก็จะได้รูปที่เราตัดขนาดพร้อมได้ลายน้ำตามมาข้างล่างนะครับ ก็คงประมาณนี้นะ ก็น่าจะเบื้องต้นนะครับในการทำ Product ในเรื่องของรูปสินค้าก็น่าจะหลักๆก็น่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับ การ Resize นะฮะ การ Reformat การ Rename การทำลายน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ จะอยู่ในเมนู Batch นะครับ แล้วก็เราจะทำการ Batch นี่ก็คือ Resize Reformat ปรับรูปปรับ filter Crop นะครับ แล้วก็มาที่ Viewer เลือกตรงนี้คลิกขวาเลือกการ Change Format นะครับ แล้วก็ทำลายน้ำหลายๆรูป ขออภัย ทำลายน้ำหลายๆรูป เราก็กลับมาใช้ insert text โดยใช้ เมนู batch นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับทุกท่านที่ชอบที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด subscribe นะครับ กดแชร์ กดไลค์ นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ